คุณยายสวัสดีค่ะยายน้อย
สวัสดีจ้า
โอ้คือว่าคักแท้งวดวันที่สิบเจ็ดมาหันเนาะเจ็ดสองสองเจ็ดงวดวันที่หนึ่งเด้ได้ตัวใดยาย
ว่า เล่นสองกับเล่นเจ็ดกับอันไห้สองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
เออ ค่ะ เอางวดวันที่หนึ่งกุมภาเดี๋ยววันที่นี้ได้ตัวใดยาย
เอาวันหนึ่งกุมภาบ่เอาเดี๋ยวมันก็เด้อ
ให้จ้าให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
เอฟซี
ค่ะ
ก็ได้ หนึ่งกุมภา
อืม
แปดสามหนึ่งสามเก้าสี่สองสี่ศูนย์ห้าสามห้า หนึ่งหกสี่หก
ค่ะ
เด่นเด่นแปดกับสามสามตัวศูนย์แปดสาม
ค่ะ ค่ะ
แปดหกหนึ่ง
เออ
นี่ละ
จ้ะอ่ะคุณยายใส่ยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่
ว่ามันเอา
เพื่อเพิ่นอยากแคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชมอ่ะชัดบ่ อ่ะแคปเอาเด้อแอด อ่ะ อ่ะขอบคุณคุณยายค่ะ เอาตัวเลขลงได้ยาย ขอบคุณค่ะ คุณยายค่ะ
จ้า